สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ผมอยู่ที่สัตหีบ อยู่ที่หาดอะไรอาจารย์เจี๊ยบ
หาดเตย
หาดเตยนะ
สวยหรือหาดเตย <laughs> ใช่ค่ะอาจารย์
อยู่ในกรมทหารนะอยู่ วันนี้ก็เลยจะมาตอบคำถามนะ มีท่านหนึ่งเข้ามาถามให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยตอบหน่อยนะครับ เขาบอกว่าเขามาจากบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาซื้อโปรแกรม Express แบบแบรนด์กับเรานะครับ เขาก็ถามว่าราคานี้รวม RPA ไหมอาจารย์เจี๊ยบจะมองไงราคานี้รวม RPA ไหมซื้อ Express แถม RPA ไหม
<laughs> ไม่ค่ะโปรแกรม Express ก็จะเป็นโปรแกรมที่แยกต่างหากจาก RPA นะคะ เพราะว่า RPA เนี่ยจะต้องเขียนตามคำสั่งของลูกค้าอีกทีนึงนะคะ ต้องไปจับระบบนำเข้าและระบบส่งออกอีกเงี้ยค่ะ ต้องมีการเซตค่าเพิ่มอะไรพวกนี้
เพิ่มเติมในสิ่งที่เขาต้องการ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
โอเค แล้วเขาก็บอกต่อไปครับว่า กรณีที่อยากให้สามารถดึงข้อมูลเข้าระบบได้ ต้อง customize ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
คือการปรับแต่งใช่ไหม
ใช่ค่ะปรับแต่งตัวข้อมูลนะคะว่าจะเอาส่วนไหนเข้าให้ไปคีย์ระบบแบบรันอัตโนมัติในโปรแกรม Express บ้างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องมีการตั้งค่า RPA อีก <chuckles> ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดคุณจะใช้ Express บวกกับหุ่นยนต์นักบัญชีของ Yellow เนี่ยนะฮะ หรือที่เราเรียกกันภาพรวมว่า RPA เนี่ย คุณก็ต้องให้เราเนี่ยเข้าไปเก็บ requirement
อือหือ
ที่คุณต้องการในสิ่งนั้นก่อน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร เพราะแต่ละความต้องการของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะ แม้ว่าเราจะรู้เรื่องบัญชีภาษีหรือเรื่องระบบบัญชีแล้วก็ตาม แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร แต่ว่าแค่คุณบอกเราแค่นั้นแหละว่าคุณต้องการอะไร เราสามารถต่อยอดให้คุณได้ในงานที่คุณต้องการ ถูกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์นะคะก็ถือว่าเป็นถ้าอยากได้จริงๆนะคะถือว่าเป็นระบบที่คุ้มมากๆเลยเพราะว่าตัวคนหรือนักบัญชีเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องคีย์ข้อมูลลงไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะในบางระบบงานนะคะ RPA เนี่ยสามารถทำงานแทนคนได้ 100%เลยแต่ว่าบางระบบงานเนี่ยอาจจะมีค่า
ครับ
Error อยู่บ้างนิดหน่อยนะคะตัวคนเนี่ยต้องไปเก็บค่า Error แล้วมาทำต่อนิดนิดหน่อยๆแค่นั้นเองค่ะทำให้ประหยัดเวลาได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว
โอเคนะฮะ ถ้าสนใจในเรื่องของ RPA หรือหุ่นยนต์นักบัญชี Yellow นะฮะ เราสามารถทำให้คุณได้ตอบโจทย์เลย ไม่ว่าคุณจะใช้โปรแกรมบัญชี ยี่ห้อไหน แบรนด์ไหน RPA ของเราหรือหุ่นยนต์นักบัญชี Yellow สามารถทำงานให้กับคุณในการตอบโจทย์ซอฟต์แวร์ที่คุณใช้ได้ทุกโปรแกรม
ค่ะอาจารย์
โอเค ถ้าสนใจติดต่อมาที่ 0970091656 หรือ 0853111669 หรือ LINE ID @yellowtraining ครับ